สวัสดีครับ วันนี้ผมก็เป็น game picture ฮะ หายไปกันนานเลย แบบโคตรนาน ก็ส่วนส่วนใหญ่ก็ติดสอบ พอสอบเสร็จก็ติดไมค์ครับอีก แล้วก็ Roblox มีปัญหาด้วยนะฮะช่วงนั้น ก็เลยไม่ค่อยได้อัด โอเค Bed Wars อัปเดตใหม่สดๆร้อนๆ Penguin Survival v ทู เห็น Penguin Survival ตอนแบบว่าเวอร์ชันแรกใช่ไหมผมอัดไปทันเพราะตอนนั้นผมเล่นก่อนกับกับชนะเฉย ก็เลยเออมาแก้มือใหม่ในเวอร์เวอร์ชันสองกันอันนี้คือผมไม่รู้อะไรเลย กลัวเล่นแล้วมันชนะอีกแล้วอดอัดอีก <laughs> โอเคนั่นไม่พูดทำมันเพลงอะไรกดเข้าไปเลย โอ้เข้ามาแล้วจะมีอุปกรณ์เยอะขึ้นเยอะเยอะเยอะเลยโอ้ยนี่มันอะไรอะมารินฟอร์ดแต่ผมเห็นในคำอธิบายนะเขาบอกว่าต้องรอให้ถึง wave สิบอะ โอเค เทคนิคเดิมต้องมี เราต้องมีเอ่อไอ้นั่นนะฮะ บล็อกเยอะๆเลย ตอนตอนแรกตอนครั้งแรกผมชนะ คือมันต้องแบ่งหน้าที่กันฮะ ผมเนี่ยจะเป็นคนเอาเพชร เพื่อนๆก็จะแบบว่าเฝ้าเตียงอะไรเงี้ย คือมันต้องแบ่งหน้าที่กันฮะ พูดง่ายคือต้องทีมเวิร์กแบบทีมเวิร์กสุดยอดอ่ะ อ๋อรู้สึกจะป้องกันไม่ได้เลยฮะ โอ้ยเตียงเตียงเตียง แต่วาง spike อืมไม่ถึงเขาอะ เราควรวางหนามใช่ป่ะ โอ้ยอย่างนี้ของใหม่เหรอ ของใหม่เฉพาะเฉพาะนี้หรือว่าของใหม่ของ ผมว่าเดี๋ยวผมช่วยวางหนามเพื่อนวางหนามก่อนแล้ว เดี๋ยวผมไปนั่นแหละ ไปเอาเพชรให้เพื่อน วางเว้นก่อนฮะ จะได้ทั่วๆนิดนึง ช่วยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไป ฉันมี โอ้ มีนักมวยด้วย มานึงมานึงมานึง โอเคมาช่วยแล้ว ช่วยแล้ว โอ้ ไม่ยังวางหนามไม่หมดเลย ดูอย่างนี้ต่อไปไม่รอดแน่โหคือนักมวยมันตีโคตรแรง มวยไทยปะเนี้ยมวยไทยปะนี้ โอเค เดี๋ยวผมรีบไปเอาเพชรละ เดี๋ยวเพื่อนน่าจะเฝ้าเตียงได้อยู่ นิดนึง โอเค รู้สึกจะมีคนเอาแอมหมอ โอ้โห เห็นแก่ตัวจะจัดเลยนะฮะ เรียบร้อย เรียบร้อย แตกแน่ โอ้ผมผมไม่น่ากระถาแล้วจริง ไม่น่ารอดฮะไม่น่ารอด โอ้ นักมวย เอาไปไหน โอ้ข้างหลัง เอาเอาเอาเนี่ยคนนี้เขาเขาอ้าวทำไมไม่สู้อ่ะ มีแอมเต็มตัว โคคนนี้โคตรตัวถ่วงเลย เนี่ยชุดก้อนเลยคนนี้โคตรตัวถ่วงเลย ดูดิสู้ไม่ได้ โอเคเนี่ยเอาตัวรอดคนเดียวเอ้ยคือไม่มีทางไม่มีความทีมเวิร์กกันเลยอ่ะ แล้วเงี้ยคือแบบไม่มีความทีมเวิร์กกันแม้แต่กระจิ๊ดนึงอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมรีบๆไปเอาเพชรเลย แล้วจะเป็นตัวฟาร์มคนนึง เฮ้ยอะไรอ่ะ นั่นคืออะไร โอเคเดี๋ยวเพื่อนเขาน่าจะฟอให้มั้ง โอ้ว้าวว้าวว้าว โอเคเขารู้สึกว่าเขาจะ nerf โอ้ไม่ได้ nerf เพนกวินเลย เพนกวินยังแบบเถื่อนอยู่เหมือนเดิมเลยนะฮะ ไม่มีการ nerf ใดๆ ไปไกลๆ คิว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 แล้วมา last shot ว้าว โอ้ไอ้สีเหลืองๆนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อก็คือแบบว่าเหมือนหมด wave แล้วนะฮะแล้วเราต้องรีบๆฆ่าเพนกวินที่มันตัวสีเหลืองเพื่อจะผ่านไป wave ต่อไปใช่ปะอืม ไม่เห็นไม่ใช่แอมนี่มาเอาเพชร โอเคเอาแอมไปเถอะ ไปซื้อ teleporter นะฮะสมมุติว่า แบบว่าทีมเราไม่ไหวอย่างเงี้ยจะได้ teleport ไปช่วยนะฮะแต่จริงๆว่า teleport หนีนะฮะพูดพูดเป็นงั้นให้ดูดีโอ้ my god นักมวยมาแล้ว เพนกวินตกบอยตายปะเดี๋ยวนะมันจ้องจะเล่นผมเหรอ เพน อ๋อมันจ้องจะเล่นเตียง เดี๋ยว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 นี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดเอา diamond เปล่า นี่ฉันมี diamond ฉันมี diamond เออไปอัพเก็บทิ้งด้วย ไม่อัพไม่อัพกันเลยเดี๋ยวผมไปอัพให้ก็ได้ <laughs> ถ้าผมเล่นงงๆเป็นแหละต้องขอโทษด้วยฮะคือผมไม่ได้เล่น Bed Wars โคตรนาน ทำไมไม่อัพกันเลยอ่ะไม่อัพแบบไม่อัพอะไรกันเลย นั่นนักมวยมาแล้ว นักมวยจ้องจะเล่นเตียง เอ้า what เมื่อกี้ผมผิดอ่ะ ไปออกไปออกไปออกไป เออถ้าเราให้เพนกวินมาจากการเตียงให้อะ genius ต้องรีบๆแล้ว no pet no รอดแล้วนั่นแหละมันจะไปอัพทีมน่ะคนนะคนนะเห็นวิ่งมารอบแบบวิ่งมาสี่จะห้านาทีแล้วยังไม่อัพเลยหรือเขาไปทำอะไรหมดอ่ะเขาเพชรไปทำอะไรหมด เอาไปอัพโดโด้เหรอโดโด้มันช่วยอะไรอ่ะผมไม่รู้จริงๆนะ ถ้ารู้ช่วยคอมเมนต์มาด้วยโอ้ยแต่วันนี้มาตอนนี้มาถึง wave โอ้นี่ไงอัพแล้วเวอร์ คือแบบว่าเก็บแบบเก็บเอาทีเดียวทั้งหมดอ่ะ โอ้โห อันนี้มันคือเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ คือมันจะให้ของขวัญเหรอถ้ามันเต็มแล้วเขาเห็นที่มันจักกระเดวแล้ว โอ้ยรู้สึกเขาจะเนื้อเพนกวินให้มันกากลงนะฮะ โอ้ย โอ้โคตรเยอะ เอาไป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  มันตีไม่ถนัดโอ้โอ้โอ้เอา เอา เดี๋ยวนะไม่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 เรียบร้อยวิ่งละ โอ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ เราได้อะไร ไม่ไม่ไม่ เพิ่งเวฟสี่เองนะตัวนี้ตัวนึงโอ้วิ่งโคตรไว ทำไมดีเหรอ จบ wave แล้วบอกว่าดีเลยเพนกวินนะ ผมควรไปรวมอยู่กับพวกเพื่อนไหม ว้าว มาอีกแล้วมาอีกแล้วเพนกวินดีดเนี่ยเพนกวินดีด โอ้โห knockback knockback โหดมาก เอ้า มันรอดไหมนะไม่เคยไม่รอด ไม่ใน Blox Fruits มันชื่อ Blox Fruits โอ้ วะ แล้วเมื่อกี้คือมันตีผมทีเดียวผมตายเลย โอ้ย โอเค ยืนเอ๋ออะไรยืนเอ๋อ รู้สึกเลือดมันน่าจะแบบร้อยหนึ่งอะ เฮ้ยเลือดเราเลือดเตียงอะไรยังเยอะอยู่เลยเห็นไหมบอกว่ากำแพงมันดีเฮ้ยสุดกำแพงได้นะ คือมันลดปริมาณเลยอะ ถ้าจะวางหนามผมว่าวางตามเนี้ยเออตามขอบตรงนี้จะมีประสิทธิภาพกว่าเพราะว่าพอเพนกวินมันอยู่แถวเตียงอะคือมันชอบตกบล็อกมั่วซั่วแล้วก็พยายามเคลียร์บล็อกรอบๆเตียงนะฮะจะได้ตีเพนกวินง่ายๆ เพราะ skill ผมตกจริงๆนะเนี่ย อุ้ยโอเค นึกว่ามันมันทะลุบล็อกเข้าไป no clip เดี๋ยวผมฟาร์มในเตียงก่อน เนี่ย spam spam อยู่เลยฮะ โอ้ยไอ้นี่ตัวไอ้ตัวนี้ตัวทุบบล็อกนั่นเลยไอ้ตัวทุบเตียง ไอ้เบิ้มมันยังอยู่ป่ะไอ้ตัวเบิ้มเบิ้มอ่ะ เออตัวทุบเตียงตัวทุบเตียง ตีโอ้มันระเบิดมันระเบิด โอเคผมว่าผมรีบฟาร์มดีกว่า มาได้ผมแบบกลายเป็น fighter ดีกว่าเดี๋ยวไปเอาแอมก่อน เฮ้ยตอนนี้จะชนะได้อาจจะ เอาเพนกวิน <laughs> หนีขึ้นต้นมะพร้าว ผมว่าผมฆ่ามันก่อนที่มันจะไปถึงฐานโอเค นั่นแหละดี โอ้ โอ้ยผม ผมติดบั๊ก เฮ้ยเมื่อกี้คือผมติดบั๊กแล้วผมขยับไม่ได้ ไปไหน เยลลี่เยลลี่ โอ้ยเกือบตก เฮ้ย skill ผมตกหนักมาก งงเพนกวินงง เรียบร้อยโอ้ my โหมันมีระเบิดไอ้ตัวนี้ เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย เข้าไม่ได้แล้ว เนี่ยใช้ไอ้ประตูสีฟ้านี้ดีนะเพราะว่าผมเข้าได้อะพวกทีมทีมเรามาเข้าได้แต่ว่าเพนกวินผ่านไม่ได้ อุ้ยอะไรอ่ะบ้าวะโอ้ยมันมี snipe snipe เพนกวินเหรอ เห็นเลยฮันเน่เกือบมองไม่เห็นแล้ว จริงๆมองไม่เห็นแล้วแหละ เฮ้ยอาจจะชนะได้อยู่อ๋ออยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง snipe คอยสอย เฮ้ยอย่าเพิ่งไปข้ามดีกว่าเออฟาร์มหน่อยฟาร์มหน่อย เว้นให้แบบเว้นหายใจบ้าง ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยทำอะไรเตียงไม่ได้ตอนนี้ระหว่างนี้ก็ฟาร์ม เนี่ยฟาร์มได้สะดวกเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแคร์เตียง เฮ้ยนี่อัพสองอย่างดีกว่าเออคุ้มกว่าโอเคได้เวลาไปค่ายตัวนั้นละ หมดเวลาฟาร์มแล้วมาเดี๋ยวสู้กับเพนกวินต่อเออยิงมัน โอ้โอ้โอ้มันกัดอีกแล้ว ร้อย แป๊บแป๊บเห็นแอมมันสะดุดตา หมุนกับระเบิดอะ กลับไปทั่วคนทั่วฐานเลย อ๋อมันมีแม็กซ์ไป เออช่วยเคลียร์ช่วยเคลียร์ในนี้ แต่ไม่ต้องเคลียร์เยอะมากโอเคแล้วก็ <laughs> คือแบบคือแบบเริ่มเริ่มเล่นวินวอลมาอีกรอบนึงก็คือแบบว่า มาเล่นอันนี้เลย แล้วก็มายัดลาสช็อตวะ โอ้ยจะอุดอะไรเยอะแยะ โอ้เตียงจะแตกอะ เออเนี่ยไอชุดเกาะแอมอะช่วยกันสู้หน่อย แผ่นขึ้นแล้วกี้แผ่นขึ้นว่าติดบล็อกที่มันวางไว้เองอะ โอ้โอ้โอ้สวยละสวยละโอ้ นี่มันแย่ละ โอเค น่าจะไหวอยู่ อุดหลังคาก่อน โอ้ยมันเข้ามาในเตียแล้ว โอ้มีแม่มดด้วยพ่อมดแม่มด อุดข้างบนก่อน อุดอุดฟิอุดอุดข้างบนไม่ได้ ตอนสุดท้ายน่าจะไหวอยู่มั้ง โอ้ยอะไรอะสไนสไนใส่เดียวเฮ้ยสไนใส่เดียว โอ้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  โคตรชอบสไนใส่เดียวเลย โอ้ ชนะแล้วแหละอย่างเงี้ย เหลืออีกหกวิเนี่ย โอ้โหจะตายจะตายแต่ยังไงไม่เป็นไรสู้สุดตัว ชนะแล้วแหละอย่างเงี้ยชนะแล้วแหละ สู้มาเกือบยี่สิบนาที ตัวท้ายผมขอเลยกันนะ โอ้ยขอดิ จ้องจะด่าอย่างเดียวเลย เรียบร้อยชนะเดี๋ยวได้ยังไม่หมด อ๋อนั่นไง อ๋อนี่ยังไม่ใช่ wave สุดท้ายนี่มันต้อง wave สิบหรือเปล่า หรือนี่ชนะแล้วไป นี่ไง ยังไม่ถึง wave สุดท้ายเนี่ย wave สุดท้ายแล้ว โอ้โอโอ้โอ จ้องจะเล่นคุณ ต้องช่วยกันเฝ้าอะ โอ้โหแล้วแล้วเหลือเลือดเตียงกระจิ๊ดนึง แต่ถ้าคือว่าแบบว่าสมมุติว่ายี่สิบวิเองตาน่าจะไหวอยู่ยี่สิบวิ ตานี้ช่วยกันตาหน่อย แอบโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ทำ damage หน่อยก็ได้ก่อนตายก่อนตาย โอ้โอ้ เหลือห้าวิ โอ้แล้วผมโดนไม่ผม suffocate ตาย แล้วดูแล้วดูเพนกวิน แล้วสองคนนี้ใช้ดาบไม้ ไม่ ไม่โทรศัพท์ wave สิบแล้ว โอเคนะฮะคลิปนี้ก็คงเป็นเท่านี้นะฮะก็แค่มาเล่นให้ดูคร่าวๆนะฮะแล้วก็ไม่ชนะจริงหรอกแต่ว่ารู้สึกว่าจะจับทางมันได้นะฮะก็คือมันต้องต้องแบบว่าคือมันต้องทีมเวิร์กอะคือยังไงก็ต้องทีมเวิร์กแล้วก็ทำกำแพงกั้นไว้ฮะให้มันแบบเข้ามาทีละตัวสองตัวไม่ใช่ว่าเข้ามาทีเดียวกองกันทั้งหมดโอเคฮะงั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะบาย